Mommy Booster ตอกย้ำความเป็นผู้นำอันดับหนึ่งเป็นแบรนด์เครื่องดื่มเตรียมตั้งครรภ์และบำรุงครรภ์ที่มียอดขายสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งในไทย 4 ปีซ้อน ด้วยจุดแข็งไลน์อัพผลิตภัณฑ์หลากหลายชนิดครอบคลุมทุกช่วงเวลาสำหรับคุณแม่ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่คุณแม่ที่เตรียมตั้งครรภ์ คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ หรือช่วงหลังคลอด ด้วยเป้าหมายของแบรนด์ที่มุ่งครองใจคุณแม่ด้วยคอนเซปต์ Mommy Booster Mommy Best Friend ล่าสุดเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ Mommy Booster X Sririta น้ำหัวปลีอัญชันผสมทับทิมช่วยบำรุงครรภ์ บำรุงน้ำนม และยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใส คนทั่วไปสามารถดื่มได้ เป็นสูตรพิเศษที่ร่วมคิดค้นกับคุณแม่เซเลบสวยชื่อดังอย่าง ศรีริต้า เจนเซ่น ณรงค์เดช คุณแม่ผู้ใช้จริง พร้อมดึงขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ การันตีคุณภาพจากคุณแม่ช่างเลือก ด้วยสัญลักษณ์ Rita Choice เตรียมพร้อมลุยตลาดเต็มสูบด้วยกลยุทธ์ Momketing กับแคมเปญพิเศษ Moment for Mom ชวนว่าที่คุณแม่มาบำรุงร่างกายพร้อมรับน้องปี 2025 ลุ้นชิงโชครางวัลมูลค่ากว่า 200,000 บาท
ใช่ค่ะ ก็ Mommy Booster นะคะ จริงๆแล้วทานมาตั้งแต่ตอนน้องกวินค่ะริต้าก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ตั้งแต่รอบน้องกวินนะคะ แล้วก็ได้พัฒนาสินค้าร่วมกับ Mommy Booster ด้วยค่ะ ก็เป็นหัวปลีอัญชันแล้วก็ทับทิมนะคะ ซึ่งทานง่ายแล้วก็ไม่หวาน แล้วก็ทำให้ริต้าเนี่ยมีน้ำนมมาเยอะมากตอนน้องกวินค่ะ ริต้าว่าคือแบบการแพทย์คุณหมอทุกคนนะคะเขาก็บอกมาแล้วว่าน้ำนมแม่เนี่ยเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้ว ถ้าเกิดเป็นไปได้อยากให้ลูกเนี่ยได้รับน้ำนมจากแม่ ตัวริต้าก็เป็นคนหนึ่งที่อินมากตั้งแต่รอบแรกเลย แล้วก็ตั้งใจมากๆเลยในการที่จะให้มีน้ำนมเยอะที่สุดนะคะ แล้วก็ให้กวินเนี่ยได้ดื่มน้ำนมของริต้านานที่สุดเลยค่ะ แล้วก็ตัวช่วยของริต้าก็นี่เลยก็ Mommy Booster เลย เราได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกันยิ่งเห็นว่าเขาเนี่ยตั้งใจทำผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็หัวปลีเนี่ยก็เป็นทำจากเกษตรอินทรีย์นะคะ มาจากฟาร์มที่กาญจนบุรี ซึ่งเป็นพรีเมียมออร์แกนิกจริงๆอะค่ะ เราดื่มแล้วเราก็รู้สึกสบายใจว่าของเขาคุณภาพดีมากๆ เราก็ได้ผลดีมากๆ พอรอบนี้ก็ได้คุยกับคุณฝนอีก เขาก็ ทราบข่าวปุ๊บเขาก็รีบ ขอเรามาร่วมทำกันอีกรอบนึงค่ะ ค่ะ ก็คือดื่มง่ายมากๆค่ะ แล้วก็รสชาติดี แล้วก็สูตรที่เราพัฒนาเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ไม่หวานเลย แล้วก็อร่อยมาก เพราะว่ามีทั้งอัญชันนะคะ แล้วก็มีน้ำทับทิมด้วย แล้วก็มีหัวปลีด้วย ก็คือเหมือนแบบดื่มน้ำผลไม้อร่อยๆ1กล่องเลย อย่างนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับ คุณแม่นะคะที่อยากจะเตรียมตัวมี baby นะคะ ตัวริต้าจะดื่มน้ำมะกรูดนะคะ อันนี้ก็คือบำรุงมดลูกนะคะริต้าจะดื่มก่อนเลย แล้วก็พอมี baby แล้วก็ดื่มน้ำหัวปลีอัญชันค่ะ ก็ฝาก Mommy Booster นะคะ วันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวแถลงข่าวค่ะพรีเซนเตอร์ค่ะ ก็ฝากแบรนด์นี้ด้วยเพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่ใช้จริงนะคะ แล้วก็ชอบในตัวแบรนด์มากๆค่ะ